สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมดูบรรยากาศถนนสุขุมวิท แถวสามแยกปากแซงนะคะ ด้านหน้านี่จะเป็นสามแยกปากแซง พาเพื่อนๆไปแบบช้าๆนะคะวันนี้ ก็ไปเร็วไม่ได้มีกระจกอยู่หลังรถ บริเวณนี้เขาจะเรียกว่าสามแยกปากแซงนะคะด้านหน้านั่นจะมีขายของฝากนะคะ ตรงไปก็ไปสระแก้วไปภาคอีสาน ไปภาคอีสาน
ก็ได้ก็ได้อะเวลาแหย่ตรงกลางแหย่ข้างก็ได้ เข้าไป
มันตรงไปก็ไปกรุงเทพนะคะ ไปแบบช้าๆ คลิปนี้ก็จะไปถึงหน้างานเลยนะคะเพื่อนๆ
เด็กไอ้ตัวเล็กๆกันเก่งนะอยู่ในงานเขาเก่งอ้อไหมเนาะ ง่ายคือวันอ้วน
พาเพื่อนๆไปแบบช้าๆนะคะ ไปเร็วไม่ได้วันนี้ มีกระจกอยู่หลังรถ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณแถวบ้านนะคะเพื่อนๆ
กุญแจที่กี่บาทครับลูกกุญแจ250
บริเวณนี้จะเป็นคลองแม่น้ำจันทบุรีนะคะ เอาบรรยากาศคลองแม่น้ำจันทบุรี สวนมังคุด อยู่กับแสงแดดเวลานี้ ร้อน อากาศร้อนมากเลย บรรยากาศตอนบ่าย 3:30 นะคะ ของวันที่ 13ระยอง107 กิโล บรรยากาศด้านหน้านี่ก็จะเป็นสี่แยกแสวงนะคะ หน้างานเขาอยู่ขวามือทางฝั่งโน้น แต่ตอนนี้จะไปที่ ร้านขายของฝากก่อน อันนี้ก็ร้านขายอลูมิเนียมกระจกเหมือนกันนะคะ
โอ้ย10 ล้อนั้นช้ามาก
ร้านขายกระจกอลูมิเนียมเหมือนกัน เราก็น่าจะติดไฟแดงอีกหนึ่งรอบ ไม่น่าจะทันเพราะเราวิ่งเร็วไม่ได้ด้วย ทันแฮะ สี่แยกแสลง นึกว่าจะไม่ทันทันอยู่เพื่อนๆ ไม่ต้องติดไฟแดงกันแล้ว มาเอาบันไดที่ร้านขายของฝากก่อน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ